สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามาหาเห็ดคือเก่าครับมื้อนี้เขามาป่าข้างในเด้อพี่น้อง เขามาป่าขี้เหล็กอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับมื้อนี้มีอันนั้นมีข้าวนำเด้อมื้อนี้มีข้าวกับปลาร้าบองห่อมานำพี่น้องบ่ทันได้กินข้าวมากับทีมงานคือเก่าล่ะครับ มากับแม่น้องแม่นเนาะแต่ว่าส่วนมากผมก็เอิ้นเลาว่ายายล่ะครับแล้วก็มากับอันทีมงานอีกผู้หนึ่งอันช่องอันทรัพย์สินที่นิสานนะพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเนาะว่ามื้อนี้เราสิหมานเห็ดบ่เนาะครับ ดอกแรกเฮาครับ เห็ดไข่กำลังขึ้นเลยพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ เห็ดไข่ พ้ออีกดอกครับ งาม โอ้ได้อยู่ครับ พ้อดอกแฝดครับได้บ่น้อพี่น้อง ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ งามๆเลย มีแต่ดอกบานๆพี่น้อง แต่เสียดายนี่โอ้ยเบิ่งจุ่มนี่พี่น้อง โอ้ยแต่เสียดายแท้ บานเบิดเลย เนี่ย บานเบิดเลยครับ ฮอดเรือนบ่น้อพี่น้อง ฮอดเรือนบ่น้อ ฮอดเด้อฮอดเด้อ อุ้ยมีดอกน้อยนำ มีดอกน้อย อุ้ยป๊าด หลายๆดอกเลยครับ เห็ดแดงครับ ดอกกำลังขึ้นเลยพี่น้อง ออกอยู่ข้างถนนเลยพี่น้อง สองดอกงามๆ เห็ดแดงครับ ดอกตะมุตะมิแท้พี่น้อง ว่าเป็นบักผีพวนบ่แม่น เห็ดพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง งามๆเลยครับ เห็ดถ่านครับ กำลังงามๆเลยพี่น้อง เอานี่ดิ เฮ็ดจั่งใด๋สิได้เห็นนำ มาแล้วพี่น้อง เห็ดแดงครับ
วื้อๆอยู่
เห็ดถ่านพี่น้อง ดอกบักใหญ่
มันกำลังขึ้น
ดอกบักใหญ่เลย
อยู่เวิ้งนี่ล่ะหากันน่ะยาย อย่ามาเว้าตัวอย่ามาแก้ตัวแทนมัน
กำลังขึ้นเลยพี่น้อง กำลังขึ้นเลย ใส่ อุ๊ย
จะมาหอมแบบ
พี่น้อง อุ้ยกำลังงามๆเนี่ย เห็ดดินครับ เห็ดดินพี่น้อง เห็ดนาแลครับ มันจะออกสีคล้ำๆเขียวๆพี่น้องเห็ดนาแล เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ขาว หอมด้วยนี่ เห็ดหนางัวพี่น้อง ดอกใหญ่เลย นี่ นี่
ข้าบองตะน้ำอีสับ
นี่ สองดอกงามๆ เห็ดถ่านครับ กำลังขึ้นงามๆเลยพี่น้อง กำลังขึ้นเลยพี่น้อง กำลังขึ้น
ไม่เจ็บตาเลยดิ
นี่ดอกหนึ่ง สองดอกงามๆ เคิ่งตาแล้วพี่น้อง
กำลังสิขึ้น โอ้ย
ดอกนี่ยังว่าดอกใหญ่กว่ามึงเด้อ
ใส่ นี่ งามบ่พี่น้อง อุ้ย <laughs> กิ่งของลองมานี่ มาเบิ่งผลงานเฮาพี่น้อง มื้อนี้บ่ปานใดครับ คนหาเห็ดหลาย เขาเจ้าเตะคนเต็มป่าอยู่ บ่ปานใดเนาะมื้อนี้ แต่ก็พอได้อยู่ครับนี่ พออิ่มพอแล้ว พอหยังอยู่ดอกพี่น้อง เอ้า เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวสิพามาหาเห็ดใหม่ดอกครับ เดี๋ยวให้มันนั่น เอากว่านี้ก่อนนะยาย ให้มันเอามันหยังก่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้อยู่ เห็ดถ่าน
เสาร์อาทิตย์
เห็ดถ่าน นี่เห็ดเผิ้งไข่ เอาพี่น้อง มื้อนี้ไปละครับ สวัสดีครับ